สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงคอร์ดในคีย์ E นะครับคอร์ดในคีย์ E สำหรับคนที่เล่นกีตาร์โปร่งนะครับว่ามันมาจากไหนว่าเขียนแล้วมันจะตรงกับที่เราเข้าใจหรือว่าเรามองเห็นหรือเปล่านะครับ นะครับมาดูกันคอร์ดมันก็เริ่มมาจากสเกล E นะครับแล้วบันไดเสียง E major นั่นเองก็จะมีโน้ต E นะครับ F sharp นะครับ G sharp นะครับ A แล้วก็ B C sharp นะครับ D sharp นะครับเสร็จแล้วก็เป็น E ไม่ sharp นะครับ E เฉยๆนะครับเหมือนตัวแรกเลย นะครับ คีย์ E มี C sharp 1 2 3 4 ถูกต้องนะครับ10 คะแนนนะครับถ้าไปสอบที่โรงเรียน 5 คราวนี้ พูดถึงคอร์ดเลยนะครับถ้าเป็นคอร์ดที่มาจากการสร้างจาก นะครับโน้ต3ตัวก็คือโน้ตลำดับที่135นะครับ135 ของสเกลนะครับเป็นหลักหรือว่าของคีย์ที่มันเรียงกันนะครับ1 3 5นะครับ เนี่ย1 3 5 1 1 2 3 3 4 5นี่คือ1 3 5นะครับ อ่ะ1 2 3 1 2 3 4 5นี่ครับ1 3 5เนี่ยเป็นตามลำดับของเขาไปนะครับ อันนี้มันคิดทำความเข้าใจได้หลายอย่างนะครับความเข้าใจของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ หลักการสอนให้เกิดความเข้าใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันของผมนี่สายเขียนนะครับผมก็จะเขียนอย่างเงี้ยมันพอเราเขียนมันก็เห็นภาพไงอันนี้ดีผมชอบอย่างเงี้ยนะครับพอผมเขียนเสร็จนะครับคนที่ดูวิดีโอไปก็จะเห็นภาพก่อนอ๋อ มันเหมือนกับเพลงที่เราเล่นนี่เองนะครับ3ตัวนี่ไม่ใช่เลขท้ายนะครับ คอร์ดได้มาจากโน้ต3ตัวก็มี E นะครับ F sharp minor นะครับ G sharp minor นะครับ A นะครับ B C sharp minor D sharp dim นะครับ สุดท้ายก็เป็น E นี่แหละครับเหมือนกับที่เราเล่นไหม นะครับเหมือนกับคีย์ E ที่เราเล่นเพลงทะเลใจนะครับเพลงเจ้าสาวที่กลัวฝนเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างได้เพลงเก่ามากนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ไปก็จะมีเนี่ยครับ D sharp dim นะครับมันก็ไม่คุ้นตาเพราะมันไม่ค่อยเจอในเพลงแต่มันก็มีไว้ตามโครงสร้างของการสร้างคอร์ดเขานะครับ1 แฟต3แฟต5นะครับ อ่ะต่อไปถ้ามาจากโน้ต4ตัวหรือคอร์ดที่มันมี tension หรือว่า dominant chord นะครับก็จะเป็น E major 7 นะครับ F sharp minor 7 นะครับ G sharp minor 7 นะครับ A major 7 B 7 C sharp minor 7 นะครับ D sharp ขอโทษครับนะ D sharp minor 7 flat 5 นะครับ ขอโทษครับโอ้ขอโทษหลายรอบเลยนะครับนะ D sharp minor 7 flat 5 นะครับมันอ่านอย่างนี้ D sharp minor 7 flat 5 D sharp minor 7 flat 5 แบบไทยๆอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น E major 7 นะครับนี่นะครับ ก็เป็นคอร์ดของเขาอันนี้ไม่คุ้นตาอันนี้ไม่คุ้นตา นะครับนานๆผมมาทีอันนี้ส่วนใหญ่ทำหน้าที่เหมือนแบบคอร์ดรองส่งเหมือน คนส่งบอลนะครับให้กองหน้าในพวกกองกลางนะครับ นี่ครับตัวนี้ทำหน้าที่ส่งบอลให้กองหน้าเนี่ยกองหน้านี่ตัวจริงเลยนะครับจ่ายบอลยิงไปเลยนะครับแล้วก็ ไปจบที่ผู้รักษาประตูนะครับนี่เป็นลักษณะนี้ไป นะครับบางเพลงก็มาเตรียมตัวจากคอร์ดนี้ก่อนนะครับ ก็ส่งมานี่แล้วก็ส่งมานี่นะครับ นะครับ ก็เนี่ยครับดูความ ละไม้คล้ายคลึงว่ามันอยู่ใน เพลงที่เราเล่นไหมนี่นะครับ ทุกอย่างมันสร้างมาจากบันไดเสียงก่อนนะครับแล้วก็พอมาปุ๊บก็เป็นเนี่ยครับคอร์ด3ตัวโน้ตไปตามโครงสร้างนี่เลยครับ คอร์ด4ตัวโน้ตเหมือนกันทุกคีย์เลยนะครับแต่ว่าผมมาเขียนให้เห็นกันทุกคีย์กันไปเลยดีกว่านะครับ เผื่อใครงงเป็นคีย์หรือว่ามันก็ตรงกับเพลง ที่เราเล่นอยู่นี่แหวนะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามันเป็นคอร์ดอื่นๆเนี่ยเช่นคอร์ด D ที่โผล่มานะครับมันเนี่ย นะครับคือคอร์ด เนี่ยครับมันเป็นคอร์ดแฟลต7นะครับ D7 ก็มาทำหน้าที่อะไรสักอย่าง อาจจะส่ง นะครับ ส่งไป ทำอะไรสักอย่างหรือว่า มากระชากความรู้สึกนะครับ ในตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องคิดถึงมันนะครับบางทีเราไปเจอหรือ A minor นะครับ ก็คือคอร์ด C minor 1 2 3 4นะครับอันนี้เป็นคอร์ดที่ยืมมานะครับ จากคอร์ดอื่นก็จะให้ความรู้สึกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างบางเพลงที่เราเจอ A แล้วก็มา ท้ายด้วย A minor อาจจะส่งไปหา B แล้วก็ส่งไปหา E นะครับ อันนี้ก็ได้อีกเรื่องหนึ่งตัดไปนะครับ พวกนี้มันจะเป็นคอร์ดจอนมาเพื่อทำหน้าที่เท่ๆอะไรสักอย่างนะครับถ้ามาแบบไร้ค่ามันก็ไม่ต้องมานะครับมันก็ไม่มีมาอยู่แล้วถ้ามามันต้องมาเพื่อทำอะไรสักอย่างนะครับตามหน้าที่ของมันซึ่งต้องดูองค์ประกอบอื่นๆประกอบกันไปด้วยนะครับ โอ้ยิ่งพูดมายิ่งเหนื่อยนะครับก็ลองศึกษาดูไปเรื่อยๆนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ แถมดอกไม้ให้ นี่สวยงามขึ้นหน่อย